ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
สวัสดีครับนี่พวกผมมาสำรวจดาวเมื่อวานครับ ที่มาที่เจอ
ใช่
ปริศนาเพื่อนลอยได้นะครับ
เราจากเมื่อวาน ใช่พวกผมก็ได้เข้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็กลับมาฟื้นคืนชีพเหมือนเดิม
เนี่ย ครับเพื่อนผม เข้าไปแล้ว
ฮะฮะฮะ
กูเจอขี้
นี่ผมเดินมาเจอประตูบานยักษ์นะครับแล้วก็มีโครงกระดูก
โอ้โหเพื่อนผมเจออุจิครับทุกคนเพื่อนผมเจออุจิอุจิไอ้ซิถ่ายอุจิถ่ายอุจิเฮ้ยโคกระดูกโคกระดูกรับโคกระดูก
โครงกระดูกนะครับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตอนนี้ผมได้ยินเสียงอะไรแปลกประหลาดนะครับแต่ผมกดถ่ายไว้ไม่ทันนะครับเมื่อกี้
ใช่
เฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
โอ้ยโอ้ย ชมิน
วิ่ง
ซิน
ถ่ายนี่ถ่าย
แล้ววิ่งแล้ว
ทุกคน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 
นี่ถ่ายนี่
ไปแล้ว
นี่นะครับนี่ครับตัวแปลกประหลาดนะครับตัวแปลกประหลาดเปิดถือมีด
นี่ครับผีเหี้ยอะไรไม่รู้ มันมีเสียงร้องนะครับมันหนี
ราชาครับล้างแค้นครับตอนนี้เราต้องการหาตัวเขาให้เจอนะเพราะว่า
ไปแล้วครับ
ไม่รู้ว่าเขาเป็นตัวอะไรกันแน่นะครับ ซึ่งเขาก็ได้สูญหายแล้วเขาก็วิ่งไปนะครับแล้วประตูก็ปิด ใจเย็นนะว้ายว้าย จะมี ซิดซิดถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
มันวิ่งตามเพื่อนผมแล้วมันวิ่งตามเพื่อนผมแล้ว
นี่ครับวิญญาณอาฆาตนี่ครับวิญญาณอาฆาตวิญญาณอาฆาตอันนี้คือหุ่นวิ่งได้นะครับ
อย่าได้เลยครับอย่าเพื่อนผมแล้วครับ
วิญญาณอาฆาตนะครับถือมีดฟันคน
เรื่องนี้ก็มันไม่มีมันมีเงาเลยครับผมว่าไม่ใช่วิญญาณแล้วนะผมวิ่งแล้ว
ครับคุณซินคุณโอ้จะมี
ตอนนี้ผมวิ่งกลับไปด้านบนครับ
เมื่อกี้พวกเราเกือบตายนะครับผมโดนกัดไปทีนึงนะครับ
อะไรครับพูดใหม่ได้
โดนกัดครับเมื่อกี้ผมโดนผีทำร้ายนะครับเกือบตาย
จับทูตครับ
ใช่
ไอ้เหี้ยโดนผีแทงตูดไอ้สัสผีแทงตูดกู
ไอ้หน้าคนจับทูตนะครับ
ไอตรงนี้นะครับมีสิ่งแปลกประหลาดเยอะมากเลยนะครับ
โอ๊ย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 
ว้ายว้าย
อย่าดันกูทำไมครับ
นี่ผีถ่ายไว้ถ่ายไว้ไอ้ซินไอ้ซินไอ้ซินนี่ครับผีมันอาฆาตเพื่อนผมโอ้ย
เป็นตัวอะไรเป็นตัวอะไร มันฟันผมแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
โอ้ย
ผมวิ่งเลยผมวิ่งแล้ว
โอ้ ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนผมแหละ
เป็นหมดแล้ววิ่งให้ไว วิ่งให้ไววิ่งให้ไวเป็นหมดแล้ว
กูตาไอ้พี่
อันนี้ตายอันนี้ตายอันนี้ตายเลย
เพื่อนผมเพื่อนผม
วิ่งให้ไว อันนี้โดนแทงไอ้อันนี้โดน
เพื่อนผมตอนนี้ไม่มีใครได้ยินผมเลยนะครับมันจากกอไอ้สัตว์เฮ้ย
เฮ้ยเร็วด้วย ไอ้โดนแทงตายอ่ะ
จับบอดไอ้สัตว์
กูบินลำบ้านนะสัส
จับ ฮัลโหลฮัลโหล มึงไม่ช่วยกูล่ะเพื่อนกูมาเนี่ยเพื่อนกู ฮัลโหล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 
ฮัลโหล
ฮัลโหลไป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 มึงไม่ช่วยกูวะฮะ
กูก็โดนแทงกันนะ
ใช่
สวัสดีครับนี่พวกผมมาสำรวจดาว
โอ้โหวิวขึ้นจัดวิวขึ้นจัด
ปริศนาเพื่อนลอยได้นะครับ
มึงถ่ายแต่หน้า
เพื่อนผม
พวกกูไอ้สัตว์
เข้าไปเลย
ไปสำรวจ
ขอหยุดถ่ายครับ
กูไม่ถ่ายหน้าตัวเองไม่เหมือนทรงเออะ
นี่ผมเดินมาเจอ
วิวขึ้นแล้วพอเจอโครงกระดูก
โอ้พุ่งกัดพุ่งจัดพุ่งจัดไอ้เหี้ย
นี่ผมเดินมาเจอโครงกระดูกอีกตี้ กดถ่ายไว้ไม่ทันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ไอ้กูตะโกนอย่างดังเลยไอ้สัตว์
นี่
นี่
ครับ
โอ้โหมึงดูวิวไอ้สัตว์
ตายไว้ตายไว้ตายไว้พี่ครับวิญญาณอาฆาตพี่ครับวิญญาณอาฆาตวิญญาณอาฆาต
มีคนด่ากูว่าหูกูไอ้สัตว์ลิซานโดวาเตเนสเวอร์ดี้ลา ไอ้กู
ขึ้นกลับไปด้านบนนะครับ ขึ้นมาด้านบนก็เป็นที่รกร้างนะ
ไอ้โคตรทู่อ่ะ
ตุจริงเลยล่ะ
อะไรนะครับพูดใหม่
โดนกัดครับเมื่อกี้โดนผมโดนผีทำร้ายนะเกือบตาย ส่งเองแล้วมึง
ผีแทงกูไอ้ซ่าผีแทงตูดกู
เอ้ยถึงมันดิวอ่ะ
เออมึงถ่ายเหี้ยเนี่ยเหี้ยมึงเสียทรงเองขอร้องไอ้สัตว์
มันฟันผมแล้ว
อ้าว โอ้โหได้ร้อยกว่าร้อยกว่า
โอ้ ไม่ถึง1,000เลย
เขาด่ากูเสียงดังเฮ้ยมึงตื่นถ่าย
เอามึงถ่ายกูถ่ายกูถ่ายกูถ่าย
กูไม่มีแฟลชเปิดแฟลชก่อน
ไม่เวลากดถ่ายมึงจะเปิดแฟลชเลย
กดคลิกเพื่อถ่าย
กดคลิกเพื่อถ่ายมันจะเปิด
กดคลิก
ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราวันที่3นะครับคืนที่3จากเมื่อวานที่เราเจอผี
มึงกดคลิกยังมึงกดคลิกยังมึงกดคลิกยัง
กดแล้ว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 
กดแล้วกดแล้วไปลงได้แล้วลงได้แล้วกด
ไปนะครับไป เฮ้ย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 
อยู่นี่อ่ะอยู่หลังเนี่ย
ตัวอะไรไม่รู้นี่เราทุกคนโอ้โห ตัวใหญ่ยักษ์ตกคอผมแล้วคอผมแล้วคอผมแล้ว คอผมแล้วทุกคน
ไอ้เหี้ยเล่นกูจะทำยังไงอ่ะ
อย่าไปนี่เดี๋ยวพวกกูอ่ะพวกกูตายหาหมดแล้ว
แล้วกล้องอ่ะกล้องอ่ะกล้องอ่ะ
ไอ้ตัวเหี้ย
เออแล้วกล้อง
นี่มันไกลสุดแล้ว
กล้องที่ส่งมึงอ่ะ
เออนั่นแหละ อ๋อ
เอาไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
ทุกคนผมโดนขังกินหายแล้วไปเราเล่นกันสองคนก่อนไหม
สองคนเนี่ยนะมึงจะรอดเหรอ
เออได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่เฮีย เดี๋ยวกูเดินนำหน้าเองก็ได้มา
โอ้ย
ฮะ เจออะไร เอ้ามึงไปไหนแล้ว ชมิน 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 ชมินอยู่ไหน ชมิน ชมิน เฮ้ยชมินไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกว่ากูจะเจอมึงอะ
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าตาย เมื่อกี้กูได้ยินเสียงมึงเสียงสุดท้ายแล้วมึงก็หายไปเลยไอ้สัตว์
มึงอะหาไม่ใช่กูอะไอ้เหี้ยกูหาอยู่ไอ้สัส
ใช่ ทุกคนครับทุกคนครับตอนนี้เราเจอตัวอะไรไม่รู้นะที่กำลังเดินมาหาเรานะเหมือนจะโจมตีใส่เรานะเหมือนจะโจมตีใส่เรา
เฮ้
จะ
ย
อย่าวิ่งอ้อมวิ่งอ้อมเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอเอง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 เออทุกคนเหมือนเขาจะอายหน้าตาตัวเองนะครับเหมือนเขาจะอายหน้าตาตัวเองนะถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เฮ้ย ไอ้ชายอายนี่อ่ะชายอายชายอายไอ้เหี้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วน
ใช่อาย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  เฮ้
ไอ้อ้วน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  ตีกู
เฮ้ย
ตีกู
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยมันไม่ทำร้าย
ไอ้ยังไม่ทำร้ายไม่ทำร้าย
ตัวนี้มันไม่ทำร้ายนะ
ไม่ทำร้ายพวกเราแล้วครับทุกคน
ออกซิเจนมันจะหมดจริงชมิน
เดี๋ยวออกซิเจนจะหมดจริงกันครับ
กลับปะยังได้ผีตัวเดียวผีไม่ได้น่ากลัวเฮียเลย
ทุกคนตอนนี้นะครับออกซิเจนผมกำลังจะหมดนะครับทุกคนกลับบ้านกันก่อนนะครับทุกคน นี่เราเจอยาแล้วครับทุกคนนี่ออกซิเจนจะหมดแล้วออกซิเจนจะหมดแล้ว
ชมิน ชมินกูไม่ทัน
ทุกคนออกซิเจนจะหมดแล้วออกซิเจนจะหมดแล้ว
กูไม่ทันกูไม่ทันชมินกูไม่ทัน เออเออเออ
กลับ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 
กูไม่ทันกูเกือบไม่ทันกูเกือบมอดทุกคน
ไอ้เหี้ยกูตาย นี่ตอนนี้เราเจอโครงกระดูกปันปันอันนึงนะครับ
ถ่ายปันเงินอ่ะชมิน
ถ้าเราเจออะไรเด็ดๆเดี๋ยวเราจะถ่าย
มึงอย่าบอกว่ามึงถ่ายตอนกูหายด้วย
คนตอนนี้เราเจอตัวอะไรไม่รู้นะที่กำลังเดินมาหาเรานะเหมือนจะโจมตีใส่เรานะเหมือนจะโจมตีใส่เราเดี๋ยวพี่
โอ้ยอยู่พึ่งกูไม่
เดี๋ยวพี่รอด
รอดพี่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 รอด
ถ่ายหน้าตัวเองดูพี่เออนั่นแหละ
เขาจะอายหน้าตาตัวเองนะครับผมเขาจะอายหน้าตาตัวเองนะถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้
เออใช่อ่ะ
ใช้อายใช้อายใช้อาย
อะไรนะไอ้น้อง
อยากกูหูไม้สัตว์
ไอ้พรุ่งนี้วันสุดท้ายเราทำวันนี้ดีที่สุด อันนี้
เออ อะไรอ่ะคืออะไรอ่ะปัญญาอ่อนไอ้สายวิธีกอดกอดดิกอดกูดิ ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เกย์
มาก่อนดิ
เออ
เฮ้ยเราเจอเลเซอร์เราเจอเลเซอร์
ถ่ายไหมถ่ายไหม
ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิ
นี่ทุกคนครับเราเจอเลเซอร์นะครับทุกคน นี่
กูเจอเลเซอร์เต็มเลย
เฮ้ยทุกคนนี่ครับเราเจอเลเซอร์นะครับเต็มเลยนะครับไม่รู้ว่าเขา ทดลองหรือว่าอะไรเหมือนกันนะ
เดี๋ยว
ทุกคนทุกคนดูดีเจอเพื่อนเขาจับเพื่อนผมนะเพื่อนผมนี่ผี
กูจะตายกูจะตาย
เหมือนเขากำลัง <laughs> เหมือนเขากำลังจะทำร้ายเพื่อนผม
กูจะตายกูจะตาย กูจะตายที
<laughs> จะทำร้ายเพื่อนผมไอ้อย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกู ไปแล้วไปปะไป
วันนี้ทำที่กอดกูหน่อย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 
กอดไงกอดไงมึงอะกอดกู
นี่ตรงนี้หยิบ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 
ยืนยัน
เออหยิบกูหยิบกูหยิบกู
ไปพี่รั้งไม่ได้และแม้
ได้ปะได้ยังได้ยัง
ทนเอาไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตร
ได้แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เอามาเอาก่อนไหมกู
ี
ทุกคนเจอเราเจอไม่รู้แปลกๆแล้วแปลกๆโอ้เฮ้ยเฮ้ย
พูดอะไรอ่ะ พูดมันยิงอะไรมันยิงปืนมันยิงปืน
จะมินนี่ เฮ้ยเจออะไรไม่รู้นะครับทุกคนเจอนะโอ้ชมินกล้อง
ชิบหายแล้วให้ตาย
<laughs>
ทุกคนครับตอนนี้เราเจอ เพื่อนผมตายแล้วครับทุกคนตอนนี้เพื่อนผมตายเพื่อนผมโดนไอตัวแปลกๆยิงตายแล้วครับทุกคน
มอด ดับมอด
ตอนนี้เหลือแค่ผมคนเดียวนะครับ ไอ้เหี้ยอุ้ย
<laughs>
ทุกคนดูมันยิงกูแล้ว ทุกคนเราต้องหนีก่อนนะครับทุกคนมันจะยิงกูแล้วยิงกูยิงกูยิงกู ไอ้เหี้ยแบตหมดแล้วแบตหมดแล้วเฮ้ยกูลองหาทางกลับบ้านด่วนเลยครับลองหาทางกลับบ้านด่วน ไอ้เหี้ยไหนทางออกอ่ะ
ชิบหายแล้วมันหาทางออกไม่เจอ
ไอ้กูเริ่มกลัวเนี่ยมึงอยู่คนเดียวเนี่ย
<laughs> ตัวคุยเหรอตัว
เฮ้ย
<laughs> ชิบหายแล้วตัวคุยอะไรไม่รู้
ไอ้มันเจอหัวหมุนในสัตว์เติม มันจะหมุนกู ไม่ได้ เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยหน้าถ่ายชิบหายเลย ตายตรงไหนมึงจำไม่ได้หรอกกูจำได้ว่ามึงตายข้างบนนี่แหละไอ้สัตว์ เนี่ยมึงตายชิดไอ้กรงเหี้ย
อุ้ย ไอ้นี่ตัวนี้ไงตัวนี้ไง
เฮ้ยวิ่ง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 มันวิ่ง
โอ้ ย ทุกคนทุกคนคนน่ากลัว นี่เราหนีก่อนนะครับมันน่ากลัวมากเลยครับคน
มึงเจอกล้องแล้วเหรอชาบินมึงเจอกล้องแล้วเหรอชาบิน
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
แล้วมึงพูดกับใครไอ้สัตว์
นี่มาทางนี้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 
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ชาบิน
เอ้ยมันติดบ้านนะครับทุกคนโคตรโง่โคตรโง่
โอ้ ชาบิน
มันไม่ตาย
อย่าทำมันกู
มันโง่ โคตรโง่ไอ้เหี้ยเจอไงแต่นี่แม่งเจอไอ้สัส
เออ <laughs> ไอ้สัตว์เราต้องเสี่ยงชีวิต
เฮ้ย
ไอ้ทุกคนตอนนี้เราเจอไอ้
คุณ
โครงกระดูกปันนะครับนี่ผมเจอผมนี่นะครับเพื่อนผมเองนะครับ
ใช่ใช่เพื่อนผมเอง
เฮ้ย
เอ๊ะผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรขอท่าขอท่าขอท่าทุกคนนี่ snake
โอ้ ย Snake Man Snake Man
snake snake เม snake เม
Snail Man Snail Man
นี่นี่ดูดูทุกคนไม่รู้ว่ามันจะทำร้ายเราหรือเปล่านะโอ้โหมันทำร้าย
โอ้
จะไม่ได้จะไม่ได้ทำเหี้ยนะเพื่อนกูทำเหี้ยนะเพื่อนกู
ย
เฮ้ยมันกัดผมนะคน
เราต้องหนีมาก่อนนะครับเพราะมันเป็น Snail Man โคตรโง่โคตรปันนะคะเราไปก่อนดีกว่า
ใช่ ใช่ใช่วิ่งไม่อย่างช้าสัตว์ snail ปันไอ้เหี้ย เฮ้ยจะไม่โดนเลย
โอ้ยเจออะไรเจออะไร
เฮ้ยทุกคนทุกคนจะมีถ่ายไว้ถ่ายไว้ดาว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 เหี้ยอะไรไว้ติดไว้โยนกล้องมาให้กูโยนกล้องมาให้กู
ทุกคนทุกคนเราเจออะไรไม่รู้มันกัดกูมันกัดกูช่วยกู
มึงโยน <laughs> โยน
มึงมาช่วยกูก่อนมึงมาช่วยกูก่อน
ช่วยยังไงช่วยยังไงช่วยยังไง
มึงมาช่วยกูมึงเข้ามาใกล้ๆมึงมาตีมันมาตีมันดิมึงตีมันดิ
มึงทิ้งกล้องมามึงทิ้ง ไม่ได้ตีไม่ได้ตีไม่ได้มันโยนมึงไปคนเดียวมันนั้นมึงไปคนเดียวจะไปทิ้งกล้องมาเชื่อกู มึงทิ้งกล้องมา
ไอ้กูอยู่ไหน
กูอยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนเหรอ
เออไม่เออมึงอะติดอยู่ข้างบนมึงอะติดอยู่ข้างบนไอ้สัตว์มึงอะโดนดึงไปเออ
อยู่ข้างบนเหรอ กูทิ้งแล้ว กู
นี่ทุกคนนี่เพื่อนผมเป็นอะไรไม่รู้นะตอนนี้แบตเราจะหมดแล้วนะเมื่อกี้เพื่อนผมโดนดึงไปนะแบบไม่รู้สาเหตุ
รู้ว่ากูรู้มึงต้อง
ชมิน ชมิน มึงตายแล้วเหรอมึงตายแล้วเหรอ ไอ้เหี้ย กูเหลือคนเดียวทางออกอยู่ไหนวะ เพื่อนผมตายแล้วนะทุกคน ผมอยู่คนเดียวนะ มีทางออกปะตรงนี้ทางออกปะ กูแม่งไม่เคยเล่นด้วยดิเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ ยืนนิ่งทำไมวะมันยืนนิ่งทำไมวะ มันยืนนิ่งทำไมวะมันยืนนิ่งทำไมวะกูเริ่มมาที่ไหนเนี่ย ทางออกที่รู้คือทางออกมันไม่ใช่ตรงนี้แน่นอนอ่ะไอ้เหี้ยเฮ้ยเจอทางออกแล้วทุกคน สวยงามเว้ยเราได้แล้วนะครับคลิปแรกนะครับทุกคน โอ้โห ตอนนี้เหลือ 1% แล้วนะแบตไม่สามารถถ่ายได้แล้วอ่ะ งั้นเราต้องรีบขึ้นไปไอ้ชมิดกูทำได้แล้วกูเจอทางออกแล้วกูได้คลิปแรกแล้ว กลับเลยนะครับไอ้อ้วนกลับเลยนะครับไอ้ม้วน กลับเลยนะครับ อ้าว <laughs> เออไอ้เหี้ยกูโหดจัดไอ้สัตว์กูเอามาแล้ว กูนึกว่ากูจะกลับไม่ได้แล้วอยู่ดีๆก็เจอไอ้สัตว์ มึงโดนดึงมึงถ่ายตอนโดนดึงทันไหมอ่ะ
ทัน
ตัวมึงมันขึ้นไปแบบยืดหยุ่นนะไอ้สัตว์เหมือนหมากฝรั่งอ่ะ
โอ้ปั๊บอุ้ย
เฮ้ยตัวอะไรตัวขอท่าขอท่าขอท่า
โอ้โหพุ่งพุ่ง
เต
ยังอยู่พุ่งวิวพุ่งนะฮะ
เนวิวทุกคนไม่รู้ว่ามันจะทำร้ายเราหรือเปล่านะโอ้มันทำร้ายจะมี
เออ โหอิโซสโลไอ้สัตว์
ทำเยี่ยนะเพื่อนกูทำเยี่ยนะเพื่อนกู มันกัดผมนะทุกคน
ตอนนี้เราต้องหนีไปก่อนนะครับเพราะว่าเป็น
แสดงมัน
snail man โคตร
ใช่
ปันนะครับเราไปก่อน
ใช่ใช่วิ่งอย่างช้าสัตว์สเนลปันไอ้เหี้ย
หนีไป นะครับ
มาเอีย
snail man
<laughs> มันด่ามึงเสียงดังไอ้สัตว์
แต่ว่าสเนลแมนมันมีเยอะมากเลยนะทุกคน
เราจะต้องหา
โห
โอ้ยเหี้ยพุ่งจัดพุ่งจัด
มึงดูยอดวิวพุ่งไอ้สัตว์เออมึงถ่ายคุยเนี่ย
เอาเหี้ยไปติดไว้กล้องไหมกูยืนกล้องไหมกู
ทุกคนเราเจออะไรไม่รู้มันกัดกูมันกัด
<laughs>
มึงโดน
กู
เนี่ยมึงติดอยู่บนหลังคาไอ้สัตว์จังหวะนี้ไอ้เหี้ย
คือยังไงคือยังไงมึงทิ้งกล้องมา
มึงเข้ามาใกล้ๆแล้วมาตีมัน
ไอ้เหี้ยมันกัด
มึงติด
ไม่ได้
มึงติดอยู่บนหลังคาไอ้เหี้ยจังหวะนี้ไอ้สัตว์
มัน เป็นคนเดียวมันเป็นคนเดียวจะไปทิ้งกล้องมาเชื่อกู
แล้วมึงอยู่ไหน
มึงทิ้งกล้องมา กูอยู่ข้างบน
<laughs> มึงเห็นไหมภาพมันตัดละปัดอ่ะเออนะเออ
เออใช่เออนั่นแหละกูอยู่ข้างบนมึงอะติดอยู่ข้างไอ้สัตว์มึงอะโดนดึงไปเออ
จริงนะ
กูรู้ กูรู้ว่า
นี่ทุกคนนี่เพื่อนผมเป็นอะไรไม่รู้นะตอนนี้แบตเราจะหมด
โลกต้อง ไอ้เหี้ย
เออไหนมึงเห็นไหมไอ้สัตว์อยู่ดีๆมึงก็โดนดึงไปไอ้เหี้ย เอาไอ้เหี้ยคลิปจบแล้วไอ้สัตว์
โอ้โหได้ 1,226ไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย แบตหมดพอดีไอ้เหี้ย
โอ้ยโคตรโคตร
ก่อนสำคัญนะ
อันนี้มีไหมอ่ะโกบอลอ่ะอยากลองซื้ออ่ะ
เอาเดี๋ยวให้มันคุ้มกับการอันนั้นของเราอะ อะไรวะ
มันคืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยระเบิด
เออ
เอาเรื่องกูใช้ไปแล้ว
เอา อะไรของมึงเนี่ย ไอ้ตัวมันเด้งเฮ้ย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 ชมินชมินชมิน
โอ้
ชมินช่วยด้วยชมิน ชมิน
คน
ใช่
คนเราเสียสละ
เฮ้ยทุกคนช่วยผมด้วยชมินมาช่วยกูดิชมิน
กูช่วยยังไงกูช่วยยังไง
มาช่วยกู มึงก็ตัวอะไรสักอย่างนึงอ่ะเอ้ยปล่อยกูแล้ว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 เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ไอ้เหี้ยวิ่งอย่างเร็วเลยล่ะวิ่งอย่างเร็วเลยอ่ะ
เฮ้ยชมินชมินชมินถ่าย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 ตัวควยล่ะเฮ้ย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 
ดูทุกคนตอนนี้มันโง่นะครับมันยิงผมไม่โดนนะครับตอนนี้มันโง่โง่นะครับ
โง่
โง่จัดโง่จัดยิงกูไม่โดนไอ้เหี้ยยิงกูไม่โดนนะจ๊ะ
เออ
นี่ผมไม่โคตรชิวอ่ะชิวจ๋าดู
เฮ้ยชมินมันขึ้นมามันขึ้นมาชมินมันขึ้นมา
อู้มันมาแล้ว
ชมินหนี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  กลับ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 เหอะกลับเหอะชื่อกูกลับเหอะ
จบเลยเหรอนั่งเหลือ26เลยนะ
26เองเหรอ
เอ้ยกูถ่ายหอยทากได้ด้วยครับไอ้เหี้ยมันพาไปหนีอย่างเร็วไอ้เหี้ย
เออว่าแค่นั้นวิวมันก็เยอะแล้วนะนี่กลับเหอะไอสัตว์เจอแล้วเนี่ย
เฮ้ยลองหัดเราถ่ายต่อดีกว่า
ไม่ถ่ายต่อไม่เอาให้คุ้มเลยเหรอ
เรื่องรถไหม เรื่องรถไหม
ไม่ลดไม่ลดไอสัตว์แต่โดนแต่ติดสถานะไอ้เหี้ยมองควยอะไรไม่เห็นเลย
เออสวย เอ้ยมันหนีอย่างเร็วเลยอ่ะ
ไม่ถ่ายเหี้ยอีก
อุ้ย
ฮะ จะมีหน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 ี
หนีไปเนี่ย
เห็นแล้ว แล้วทำไมมันอยู่ทุกที่
ทุกคนมันตามพวกมาอีกแล้วนะครับทุกคน หนีดีกว่ากูกลับแล้วกูไม่สนแล้ว
หนี หนีชมินช่วยกูด้วย
กูหนีอยู่กูหนีอยู่รีบมารีบมารีบมา
ชมิน
ไอ้หาทางออกไม่เจอ
ไปทางเมื่อกี้ทางที่กูไปอ่ะทางที่กูไปรอบแรกอ่ะกลับดีกลับดี
กูเจออะไร
เฮ้ยชมินชมิน
แล้ว
โอ้ ชมินไอ้ ตัวคุยวะไอ้สัตว์
พากูเดินเล่นในตาพากูเดินเล่นในคุย
ไอ้เหี้ยโคตรเร็ว มันเอาวิ่งเล่นนะสัตว์
เจอแล้ว
สวย
ระวังระวังตรงข้างนอกด้วยตรงข้างนอกอาจจะมีอะไรเก็บ
ไอ้
stamina ไว้ก่อนละกัน
ไปเลยป้าวิ่งไปเลยมึงไม่ต้องกลัวอะไรนะ
ไปแล้วไปแล้วปิดแล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ยได้คลิปละ
ไอ้เหี้ยได้คลิปดีจัดได้คลิปดีจัดได้คลิปดีจัด
เอ้ยอ่ะคลิปไม่อยากโคตรไอ้สัส ว่ามันผ่านก็ผ่านชัวร์ไอ้เหี้ย ไปดูไปดูไปดู
ไอ้
ปัญญาอ่อนไอ้สัตว์เห็นไหมคนมันไม่ดูเลยเนี่ยปัญญาอ่อนเลยโง่
ขาวๆ ยาว คน คืออาบน้ำได้ด้วยมันหนืดมากเลยนะครับทุกคน
ดูวิวขึ้นดูวิวขึ้นนะครับ
ไอ้เปลืองแบบเป็นแบบ
ตอนนี้เราเจอกระดูกนะครับกระดูกดำกระดูกดำปืนดำปืน
โบนนะฮะ
นี่ผมเจอกับไอ้ไก่ดินนะครับ
เฮ้ยทำไมจะไม่ทำไม ทำไมจะด้วย จะไม่
ทุกคน
จะไม่
ทุกคนเจอเรา
เฮ้ย
ไหนมึงถ่ายไม่เห็นโดนควยตัวมึงถ่ายยังไม่
ช่วย
ช่วยยังไง
มึงถ่ายไม่โดนตัวสลามเลยสัตว์
ช่วย มึงก็ตัวอะไรสักอย่างนึงอ่ะเฮ้ยปล่อยกูแล้วปล่อยกูแล้ว
มึงถ่ายไม่โดนมึงถ่ายไม่โดน
เฮ้ยทายตัวคุยล่ะเฮ้ย
อุ้ยทุกคน
เฮ้ย
ยิงโง่นะครับยิงผมไม่โดนนะครับผมคนโง่
โง่
นะครับ จัด ดีดีโอ้โหแม่งโคตรชิวอ่ะชิวจัดอ่ะ
เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมาชมินมันขึ้นมา
มันขึ้นมาแล้ว
คนไม่น่า
หนีเนี่ยหนี
ไอ้เหี้ยวิวไม่ค่อยพุ่งเท่าไหร่เลยล่ะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
หนี
มึงถ่ายตัวสลามไม่ชัดอ่ะไอ้เหี้ย
หนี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  กลับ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 เถอะ ชมินหนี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 
โอ้โหวิวหยุด
เห็นแล้ว
ตัวต้องโหดไอ้สัตว์วิววิ่งหยุดเฉย
ทุกคนมันตามพวกเรามาอีกแล้วนะครับทุกคน
แล้วทำไมมันอยู่ตรงนี้
หนีดีกว่ากูกลับแล้วกูไม่สนแล้ว
โอ้ยคุยวิวหยุดแล้ว
ไอ้เอ
หนีจะมีช่วย้
ย
กูหนีอยู่กูหนีอยู่รีบมารีบมา
ด้วย ชมิน
โอ
ไอ้โคย2,000 วิวใช่ไหมไอ้เหี้ยอีก1,000
้
วิวเราต้องทำไม่ได้นะเว้ย เออ ฮะ เสียงอะไรไม่รู้นะทุกคนเสียงอะไรไม่รู้ตอนนี้เราเจอเสียงแปลกประหลาดนะครับเมื่อกี้เราเจอเสียงแปลกประหลาด
อะไร
เฮ้ยทุกคนเจออะไรแดงๆเจออะไรแดงๆเมื่อกี้อะเมื่อกี้อะ
ไม่เจอสิวะ ไหน ข้างบนเหรอ
ตรงนี้เลยมึงไม่เห็นจริงดิ
โอ้ยกูเจอหอยทาก
เฮ้ย เฮ้ย
หอยทากกัดกูหอยทากกัดกู
ทุกคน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 เจอหอยสเนลอีกแล้วหอยสเนลตัวนี้มันถ่ายแล้วไอ้สัตว์มึงน่าเบื่อเกินไอ้เหี้ย
ไปเลย กล้วยกล้วยกล้วย้กล้วย
โอ ยเขาจะกัดเพื่อนผมเขาจะกัดเพื่อนผม เปลืองฟิล์มยาวินมึงอย่าไปให้โดนมันกัด
นี่ไงตัวนี้ ไอตัวนี้ไง ที่หายกูโดนล็อกกูโดนล็อก
จะวินจะวินจะวิน ทุกคนเพื่อนผมนะตายไปแล้วนะ โอ้ย ทางตันนะทุกคน เห็นอะไรแดงๆไหม ไม่เห็นละ เฮ้ย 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 เสียงอะไรไม่รู้เสียงอะไรแดงๆไม่รู้นะเมื่อกี้ ไม่ใช่เสียงอะไรแดงๆดิ ทางตันเว้ย ทำไงดีวะจะมีเนยเสียงว่าตายคืนสุดท้ายไอ้สัตว์ เราทำมาดีแล้วนะ ต้องมาตายด่านสุดท้ายจริงดิ บอกเลยว่าเชี่ยมากเพราะเพื่อนกูตายนะตายหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้กูเห็นภาพสุดท้ายมันน่าจะตายแหละ ตรงนี้แบตยังเหลือ 51% อยู่เลยนะยังถ่ายยังไม่ได้ครบเลยนะทุกคน กูก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายที่ไหนต่อ เพื่อนกูตายแล้วอ่ะ แล้วกูเอาตัวเองไปเสี่ยงชีวิตคนเดียวทำไมเหี้ยเลย เสียงแปลกๆอีกแล้วทุกคน เนี่ยเสียงเนี่ยได้ยินตลอดเลยนะเวลาผมเดินนะ เฮ้ยเจอทางออกแล้วทุกคน ไอ้เหี้ยชมิน กูควรถ่ายต่อได้ไหมเนี่ยถ้ามึงมีชีวิตอยู่มึงตอบกูหน่อย เหมือนเราไม่ค่อยได้อะไรเลยนะ กูถามจริงเถอะชมินกูควรถ่ายต่อไหมต่อไหมอ่ะคนตายต่อไหมอ่ะ ทุกคนผมมาถึงทางออกแล้วนะทุกคนตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เจอตัวอะไรไม่รู้ ต้องรีบกลับก่อนนะครับทุกคนตอนนี้ผมเจอตัวอะไรไม่รู้นะครับเฮ้ยเฮ้ย ทำผมทุกคน ทุกคน ชมินมันใช้พลังอะไรไม่รู้ ทุกคน ไอ้ควายตัวไอ้เหี้ยวิ่งมีพลังดูดกูไอ้ ควายไอ้สัตว์กูจะได้อยู่แล้วไอ้เหี้ย